สิแกงอ่อมหมูพี่น้อง แกงอ่อมหมูทุกคน เข้าเที่ยง มะขามมันก็ใส่ไปแล้ว พูดลวงๆ หากะมาแต่ขุดมัน เหนื่อยเหนื่อย ใส่กระดูกหมูไปเลย เอาลงไป แล้วก็ใส่หัวไชไคพี่น้อง ถืกแน่บ่ถืกแน่ บ่ถืกสูตรปานใดก็ซ่าง <laughs> หิวข้าว หากมาแต่ขุดมัน มันแซง ใส่ปลาแดก จักสิย้อมผม จักสิเฮ็ด จักสิลงคลิป จักสิกินข้าว คลิปเป็นอันขุดมันแซงหั้นยาวๆ สิตัดต่อคลิปอยู่เนาะ มัน 30 นาทีพุ้น ตัดต่ออีก มันยาวโพด ค่ำแล้ว 2 โมงแล้ว 2 โมงครึ่งแล้ว ปลาแดก บ่เค็มเด้อ พอเลยมันเค็ม เฮ็ดกินแบบบ้านๆ พี่น้อง แซ่บไป คันหัว แค่แข่งแดดแค่นั้นละคุณ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา เข้าป่าเข้าดง แกงแบบอัน แบบอยู่ร้านอาหารเอาไวๆ เนาะ หน้านะก็เหลื่อมๆ พี่น้อง อย่าคืออันนักมวยสิ <laughs> หากะมาแต่ป่าบ่ว่ากัน ขุดมันแซง ใส่บักพริกไปเลยพี่น้อง สิบ่เผ็ดบ่ คือหลายหิน เผ็ดแล้วกินบ่แซ่บแล้ว ท้องมันเป็นกระเพาะ ตอนหมูก็ตอนใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่นั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าหิวข้าว ผ้าก็บ่เข้า มะเขือ ไว้นี่ก่อน อย่ามันบ่เค็มก็ใส่อีก บ่นัว ใส่ผักอันซีเลยพี่น้อง ผักชีลาว ใช่ละกวดน้ำนะ โอ้ยคือว่าเอามาเลย ใช่ยังบัดนี้ ใส่ของเทศของนัวพี่น้อง จนว่า3:30ยังไม่ได้กินข้าวอยู่ <coughs> หอมดิ แล้วอีตูพ่อ คุณแม่ที่เจ็บหัวเข่าเป็นยัง กินยาบ่ถือบ่ ชิม คือบ่สุก มะขาม มะขามสิอีกคือบ่อยากสุก หิวข้าวแห้งขนาดใด โอ้ยจะบัดโจมหนึ่งวัน จับแขนปันเสี่ยวเพิ่น เมียงวัน มันอยากเค็มมันเลยซีใบเถื่อ แซ่บบ่มัน เป็นหยังน้อบัดนี้ ฝนฟ้าสิตกฝนสิลงบ่ ก็สิ กินข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยงมันเป็นเกือบ 3:30 มาเด้อมาเด้อจุกทุกคน หากมาแต่ขุดมัน มันแซง พี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้เซาไป2มื้อแล้ว บ่ฮอด แซ่บ แซ่บแซ่บจะมาเชียงใหญ่แท้ แซ่บคักนะ เฮาหิวข้าวเนาะ แซ่บแฮง กินอยู่นี่เลยมื้อนี้นะ ผักบ่มีเด้อพี่น้อง นี่อยู่แต่ว่า มันไปเอาข้าวในตู้หั่นแหละ เฮาหิวข้าวแห้งพี่น้อง ฮ้อน แซ่บๆ แซ่บ มาเด้อมาเด้อ งูเขามีข้างนะ มึงแบบบ่ฮ้อน เราจะซื้อกระดาษทิชชู่มาไว้ไม่ได้ซื้อจักเพื่อ ตัวเด้อเสียงดัง แซ่บแห้งแซ่บแห้ง อิหยังอีก ลมออกลมเป่าเนาะ กินข้าวหมองบัดนี้เนาะหิวข้าวแห้ง มื้อนี้มันกินน้อยบัดนี้นะ ที่กองแรงนะ ทางเทิงผัดลมพี่น้อง จำน้ำน้ำ พอใจนะ มะเขือกับผู้ที่น่าบริเกนะ โอ้ยมันว่าเย็นแล้ว ก้างจะเข้าคอเด้อหมูก็มีก้างบ่ฮึ ขออนุญาตเอามือเด้อ นัวนัว กินแบบมันนอกพี่น้องแซ่บ กินทั้งกินทั้งจ้ำบ้านนอกเอากินพี่น้องกินกับจ้ำน้ำน้ำ สดพ่อ คอน่ะบิดบิดมานำกระดูกกินแล้ว <laughs> อืม แซ่บ เขาก็เอาตอนใหญ่เขาเถอะเนาะ ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ แซ่บแซ่บ กินแล้วก็จะมาต้มหวานมันมาต้มหวานมันอีกนะ บ่ได้อยู่ไปเช้า ฮ้อนเลย อืม ที่หีโมย เวลาเขาไวๆนะ เห็นกระดูกปากเวือปากเวิร์ด ไปแล้วพ้อกันใหม่พี่น้องถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ บอกไปเอง ปากอ้าไปเองสบายดีพ้อกันหน้าพ้อกัน